พันพรรณเป็นสวน เล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ปลูกผักเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นงานหลัก การเก็บเมล็ดพันธุ์คืองานที่สำคัญที่สุดของพวกเราที่นี่ ดังนั้นเราจึง ทำการปลูกผักหลายชนิด เพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็แจกเมล็ดพันธุ์ให้กับคนทุกคน ที่ส่งจดหมายเข้ามาขอ ช่วงนี้คือช่วงที่ เราทำสวน ช่วงพฤศจิกาธันวามกราเป็นช่วงทำสวนของพวกเรา เพราะว่าผักที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์ก็จะเป็นผักหน้าหนาว เราจะทำแท้งน้ำ ถังน้ำแบบนี้ ไว้รอบๆสวนเต็มสวนไปหมดเลย นี่คือที่เก็บน้ำของพวกเรา แล้วก็ เราใช้ ปั๊มน้ำ โดย เอาน้ำมันที่เหลือใช้จากครัวเอามาทำเป็นไบโอดีเซล แล้วก็ ใช้เป็น น้ำมันปั๊มน้ำเป็นหลักที่นี่ นอกจากนั้นเราก็ยัง ใช้โซลาร์เซลล์ด้วย เพราะว่าเราต้องการที่จะทำสวนแบบที่ใช้เงินให้น้อยที่สุด เพราะว่าเราไม่มีรายได้มากนัก เราไม่เคยขอทุนจากใครเลย เราขุดสระไว้ประมาณห้าลูก สระ เป็นที่เก็บน้ำที่สำคัญที่สุดของที่นี่ ขอบสระก็จะมี ไม้ผลที่หลากหลาย ที่นี่เราก็มี ฝรั่งเป็นส่วนมาก เพราะฝรั่งเป็น ไม้ผลที่ให้ลูกอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยปลูกฝรั่งเยอะ เพราะว่าเราจะกินผลไม้ค่อนข้างเยอะทีเดียว มีมะละกอ มี ถั่วต่างๆหลายอย่าง ที่นี่เราก็เก็บถั่วหลากหลายชนิด เวลาเราปลูกเราก็เลยต้องปลูกหลายๆอย่างรวมกันแบบนี้ นี่คือ การปลูกผักที่นี่เราจะไม่ปลูกพืชชนิดเดียวเป็นบริเวณกว้างๆ เพราะนั่นคือ สาเหตุของโรคและแมลงต่างๆ การปลูก หลายๆอย่างปนกันอย่างละเล็กละน้อย จะช่วย ป้องกันโรคและแมลงได้อย่างดีมาก เราพยายามที่จะ รักษาความหลากหลายให้ได้มากที่สุด มี ผักชีจีน มีกวางตุ้ง มีกะหล่ำ มี สารพัดอย่าง ซึ่งเหล่านี้เราก็จะเก็บ เมล็ดพันธุ์เป็นส่วนมาก แต่ยกเว้นกะหล่ำ บรอกโคลี คอลีฟลาเวอร์ และแครอท เป็นสิ่งที่เก็บเมล็ดพันธุ์ที่นี่ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะ ร้อนเกินไป เลยทำให้เก็บเมล็ดพันธุ์ไม่ได้ แต่ พวก ผักกาดทุกชนิด เราเก็บเมล็ดพันธุ์มา ตลอดเลย นี่คือผักกาดเหลือง ผักกาดเหลือง เรานำเข้ามาปลูกครั้งแรกในเมืองไทย เมื่อ ปี สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบ เราได้เมล็ดพันธุ์มาจากต่างประเทศเอามาปลูก ก็เลยแพร่กระจายแจกคนมาเรื่อยๆ อันนี้เป็น กะหล่ำอ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้เป็นคะน้า เป็นคะน้าที่ต้นใหญ่ใบใหญ่ ใบเดียวเนี่ย กว้างเป็นฟุตยาวเป็นฟุต ก็ เป็นใบคะน้าที่เหมาะที่จะกินใบเป็นอย่างยิ่ง มีสลัด มากกว่าสิบห้าสายพันธุ์ที่เราเก็บไว้ อันนี้คือหอมใหญ่ หอมแดงใหญ่ๆหัวใหญ่ เราก็ ปลูก หลายๆอย่าง รวมกัน อย่างละเล็กละน้อย เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นหลัก บางส่วน เราก็เพื่อกินด้วย เพราะว่าเราต้องลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราจึงกินของที่เราปลูกเป็นส่วนมาก มะเขือเทศเป็นสิ่งที่เรามีมากที่สุดที่นี่เรามีมากกว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์ เป็นมะเขือเทศที่หลากหลายมาก การปลูกผักที่นี่ในแปลงเดียวกันก็ยังมีหลายอย่างปลูกปนกัน มั่วไปหมดเลย เนี่ยการปลูกหลายๆอย่างปนกันอย่างหนึ่งเก็บกินอีกอย่างหนึ่งก็ จะเริ่ม โตขึ้นมาแทนที่การขุดแปลงครั้งเดียวก็ปลูกได้นานทีเดียว อันนี้เป็นสมุนไพรเป็นกระชายที่เราปลูกไว้ตอนนี้กำลังจะแห้งลงแล้วเพราะว่าหมดหน้าฝน มันก็จะเหี่ยวลงเหี่ยวลงเรื่อยๆเหลือแต่หัวฝังอยู่ใต้ดิน แตงกวา ก็ เราเก็บอยู่หลายสายพันธุ์ทีเดียวมีทั้งแตงกวาสีเขียว แตงกวาสีขาวมีแตงกวาสั้นแตงกวายาว มีหลากหลายชนิดมาก อันนี้คือดอกของต้นลิ้นฟ้าหรือลิ้นไม้คนเหนือเรียกลิ้นไม้คนกลางภาคกลางเรียกเพกา ดอกเนี้ย เอามาลวก จิ้มน้ำพริกอร่อยมากหรือจะเอามายัดไส้ แล้วก็เอาไปนึ่งก็อร่อยอีกเช่นกัน ส่วนลูกของมันเนี่ย เป็นเหมือนลิ้นที่ห้อยอยู่บนท้องฟ้า มีรสชาติที่ขมอร่อยเหมาะสำหรับคนที่อายุมากแล้วใครๆที่แก่แล้วก็จะชอบขมๆอันนี้เป็น ไม้ที่เอามากินเป็นผัก อร่อยมาก เป็นยาด้วย ผักที่มีกินทั้งปีที่นี่ก็คือยอดกฐิน ผักหวานบ้าน แล้วก็ชายา ผักพวกนี้เป็นผักที่ เราไม่เคยขาดแคลนเลย มันปลูกครั้งเดียวกินมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วผักหวานบ้านกฐิน หรือชายาเนี่ยสุดยอดทนและง่าย อันนี้คือโสมไทย โสมไทยไม่ต้องปลูกมันเกิดมาเอง หลายคนก็เรียกว่าวัชพืชแต่เราก็กินมันเป็นผักเช่นกันกินทุกอย่าง ที่อยู่ใกล้ๆมะระขี้นกก็ถือว่าเป็นผักที่ไม่ต้องปลูก หากินง่ายมาก แต่ถ้าไม่ใช่สวนของตัวเองไม่ควรกินมะระขี้นกโดยเฉพาะที่ ภาคเหนือ จะมีมะระขี้นกเยอะมาก ปัญหาก็คือถ้า มันไม่ใช่สวนเราเนี่ย เราเข็นเขียวงามมากแต่เขาฉีดยามาแล้วสามวันสี่วันเนี่ยมันจะอยู่ยังเขียวอยู่มันจะเหี่ยวลงหลังจากห้าหกวันไปแล้วฉะนั้นการเก็บผักจากที่คนอื่นจึงอันตรายมาก ในสวนเราก็จะมี กะเพราหลายชนิดนี่คือกะเพราขาว อ่าแล้วก็กะเพราสีม่วง มี หอมแบ่ง พวกนี้คือผักที่ กินได้ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ นอกนั้นก็มีถั่วพลู ถั่วพลูนี้ก็มีหลายแบบมีทั้งถั่วพลูเขียว ถั่วพลูสีม่วง แล้วก็ถั่วพลูยาวมีหลากหลาย อันนี้เป็นการทดลองปลูก ปลูกถั่วชนิดหนึ่งชื่อ lima lima beans เป็นถั่วอีกพันหนึ่งที่เม็ดใหญ่มาก เราเพิ่งเอามาลองปลูกจริงๆก็ปลูกหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีคนกินแต่คราวนี้จะลองปลูกและกินดู กระเจี๊ยบเป็นสิ่งที่กำลังออก มากที่นี่ตอนนี้กระเจี๊ยบเป็นสิ่งหนึ่งที่เรา ปลูกมานานแล้วก็เก็บมานาน คนไทยใหญ่ก็จะชอบมากที่เนี่ย พริกไทยเราปลูก แค่ต้นเดียว แต่ว่า กินไม่เคยหมด นอกนั้นก็จะเป็นพวก เผือกต่างๆเผือกหลายชนิดที่นี่มีสามชนิด มะเขือยาวเราก็มีอยู่ ทั้งสีขาวสีเขียวและสี ม่วง มะเขือยาวสีม่วง เราก็มีอยู่หลายสี ที่ปลูกที่นี่ มีเลือกกินได้เยอะทีเดียว หมากเม่าก็เป็น ไม้ป่าไม้ผลจากป่าอีกชนิดหนึ่ง ที่เราปลูกแล้วก็กินมานานมากทำไวน์ทำแยมทำน้ำเข้มข้นได้อันนี้ก็หมดไปสักสองเดือนแล้ว น้อยหน่าอันนี้ก็เหลือไม่กี่ลูกตอนนี้เพราะหมดฤดูมันสักพักแล้ว อันนี้ก็เหลือให้กินนิดๆหน่อยๆพืชหน้าฝนที่ยังอยู่ตอนนี้ก็คือพวกกระเจี๊ยบมอนกระเจี๊ยบมอนต่างๆ แล้วก็พวก ฟัก น้ำพวกฟักทั้งหลายเนี่ย มันให้ผลผลิตสูงมากเม็ดเดียวเท่านั้นเองที่เกิดขึ้นแล้วก็เลื้อยขึ้นตามต้นลำไย มีลูกมากกว่าสามสิบลูกในต้นเดียว มันอัศจรรย์มาก การปลูกผักที่นี่เราก็จะเน้นการปลูก ผสมกันหลายๆอย่างอันนี้ก็คือแครอทผสมกับ มะเขือเทศ เป็นการปลูกให้มันอยู่ด้วยกันมันจะช่วยป้องกันโรคและแมลงได้ดีและก็ช่วยลดความเสียหายด้วยเพราะว่าถ้าอย่างหนึ่งตายหรือโดนโรคอีกอย่างหนึ่งก็ยังรอดอยู่เราก็จะเสียหายน้อยลง นอกนั้นเราก็มีไก่ เราใช้เศษอาหารจากครัวต้นกล้วยหญ้า บ้างเลี้ยงอาหารเลี้ยงไก่ เราก็ได้ไข่วันละ สี่สิบห้าสิบ ฟองทุกวัน วัว เราเพิ่งเอาวัวออกไป ให้คนอื่นไป เพราะว่าเรามีถึงหกตัวเรากินนมไม่หมด กินไม่ทันเราก็เลยเหลือไว้แค่สองตัว อันนี้คือวัวนม เรา ค่อนข้างจะมีปลาเยอะทีเดียว ในสระของพวกเรา แต่ปัญหาก็คือ มีปลาเยอะจับปลามาได้ไม่มีใครอยากจะฆ่าปลา ก็ต้องเอาไป
กินเลยนะพี่
กลับลงไปปล่อยในสระเหมือนเดิม
ข้าววันนี้
นี่คือ
อาหารเศษอาหารไม่ได้กินเลย
ปลา ดุกตัวนี้ชอบเล่นกับเป็ดมาก มันมีชื่อว่าคุตะ เป็นปลาที่ เด็กๆชอบเลี้ยงมันแล้วก็เป็นมิตรกับมันมาก ฉะนั้น ที่สวนพันพรรณในช่วงนี้จึง เป็นช่วงที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าเป็นหน้าหนาวหน้าหนาวคือฤดูแห่งการปลูกของพวกเราที่นี่ พอเข้าหน้าร้อนแล้วก็จะหาความเขียวความสวยงามอย่างนี้ได้ยากขึ้น อีกสักพัก เดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์แล้ว ฤดูการปลูกของเรา เริ่มตั้งแต่ตุลาเป็นต้นมา แล้วก็จะมาเก็บเมล็ดพันธุ์ช่วง มกราหรือกุมภาเก็บเมล็ดพันธุ์เสร็จเราก็จะมีน้ำน้อยไม่พอใช้แล้วก็จะปลูกเฉพาะเท่าที่กินเท่านั้นเอง จากนั้นก็จะแพ็คเมล็ดพันธุ์แล้วก็แจกให้กับคนทั่วๆไปที่ส่งจดหมายเข้ามาใครสนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์ก็ติดต่อมาที่ Facebook ของพันพรรณออร์แกนิกฟาร์มได้เลย